นี่ทำเสร็จเราต้องโรยหน้าใช่ไหม
ใช่ครับ อันเนี้ยต้นหอมเนี่ยเราเอาไว้โรยหน้าตกแต่งไหนอ้าวเงยเงยเงยเออ
เออ อ่ะเงย เออ
เออ
หน้าตากูจากจังหวัด
เอ้ยหล่อ หล่อเลย แล้วเบคอนเอาไว้ทำอะไร
ก็โรยเหมือนกัน
โรยเหมือนกันไหนโรยกันโรย
เออโรยเอาเหมือนกัน
อืม
เออพร้อมรับประทาน
อืม พร้อมรับประทานอุ้ยน่าอร่อยเลยดู
เออคุณ
น่าอร่อยทำทำไมเนี่ย
ทำทำเพื่อทำเพื่อ
ทำทำไมเนี่ย
สวัสดีครับผมกลับมาอยู่กับพวกเราในรายการ
รายการ
รายการ
คุณทายมาซิว่ารายการอะไร
<laughs> รายการเสี่ยงคุกครับผมวันนี้เรามีใครมาด้วย
เสียงคุก มีท่านผู้เจริญมาด้วยนะครับผมวันนี้
กูเจริญ
<laughs>
เนื่องจากเมนูวันนี้เนี่ยอยากกินเป็นการส่วนตัว
คุณแทน request มา
ใช่ครับก็เลยมาขอเข้าร่วมด้วยนะครับสำหรับวันนี้
วันนี้เราจะทำเมนูข้าวผัดกระเทยเฮ้
ว้ายตายแล้วว้ายคุณเนี่ยอะไรวะ
เฮ้ย <laughs>
ข้าวผัดอะไร
ข้าวผัดกระเทียมครับผม
ใช่ครับ
จะเล่นมุกกันนึกไม่ออกเหมือนกัน
<laughs> ช็อต
ช็อต
ข้าวผัดกระเทียมครับผมเมนูวันนี้
เป็นเมนูที่ทำง่าย
ไปเดี๋ยวจะไปให้ดูวัตถุดิบกันครับผมวัตถุดิบที่เราต้องใช้นะครับผมก็มีนี่อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
โอเลี้ยงวะเนี่ยเป็น
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
ขวดเล็ก เวลาทำอยู่ก็กินไงโอเลี้ยง
กาแฟกาแฟ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
โอไปทำแล้วไปดีกว่า
นี่ไงเลย
มันทำยากจังวะ
<laughs> ยากแต่ขั้นตอนแรกแหละ
โชยุนะครับซอสโชยุ
ครับผม
แล้วก็ข้าวผัดกระเทียมที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
หัวหอมนั่นเอง
ใช่
<laughs> กระเทียมสิ
อ๋อโอเค
มีกระเทียมครับผมเราใช้เป็นกลีบใหญ่แล้วก็มีต้นหอมนะครับผมต้นหอม
มีอะไรอีก อ๋อ
เอาไว้ตกแต่งแล้วก็เอาไว้นั่นแหละตกแต่ง
ใช่
เอาไว้ตกแต่ง
ผักชีเราไม่ได้อยากได้แต่เขาขายมาคู่กัน
อ่
อ๋อ
ก็เลยต้องเอามาด้วยแล้วก็มีเนยจืด
า ชุดสุดคุ้ม
แล้วก็มีเบคอนเราจะเอามาไว้เป็นแบบให้มันกรอบๆโรยข้างบนแต่ถ้าแบบ
เรื่อง
original อ่ะมันไม่ใส่ปะไม่ใส่แบบไม่ใส่เนื้อสัตว์เลย
ใช่ใช่จะไม่ใส่เลยก็คือเป็นข้าวล้วนๆเลยแต่นี่คือแบบใช้อะไรที่มันมีมันนะมันจะได้ความมันเคลือบข้าว
หอมหอมแล้ว
มันดีไหม
จะได้มันดีไหมล่ะ
เออ
ไปดูขั้นตอน
<laughs> แล้วก็มีข้าวด้วยกับลืมบอกเลยมีข้าวด้วยไปทำกันเลยดีกว่า
ลืม
กู
มาเราก็มาทำผัดข้าวกันเลยอย่างแรกเลยคือใส่
มา
กระเทียม ข้าวหน่อยครับข้าวหน่อยครับ
เดี๋ยวไหม
ให้หมดไปเลย ใส่เลยใส่เลยใส่เลย สวย กระทะมันจะไหม้เลยเนี่ย ไฟแรงจัด ขอเนยหน่อยเจ้าขอเนยหน่อยเดี๋ยวใส่เนยใส่เนยนะใส่เนยใส่ไปเลยใส่ไปเลย เราใส่เนยไปด้วยนะครับผม ใส่เนยใส่ข้าวแล้วก็ผัด ข้าวมันยังแบบเรานี่ไงลืมจะซื้อข้าว แต่ต้องไปซื้อข้าวข้างบ้านมาแล้วทีนี้มันแบบมันยังร้อนอยู่อ่ะมันเลยแบบ เป็นไข่ ขอโทษอยู่นะครับ
ครับ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
เยอะไหม
อุ้ยพอ
เยอะเลย
ได้อยู่ได้อยู่ สีก็นั่งสวยเลย กระทะนั่งร้อนมากร้อนมากร้อนมากกระทะร้อนมาก
บอกไป
อุ้ยร้อนร้อนร้อนไม่ใส่อะไรใส่นิดนึง ปิดไฟแล้วนั่งร้อนจัด แล้วก็ใส่ต้นหอมนะครับผมพอ เสร็จแล้วแค่นี้ข้าวผัดกระเทียม
หกคน
ไม่ต้องกิน
ต้องแดก
เรียบร้อยครับผมข้าวผัดกระเทียม
ไอ้
เดี๋ยวก็จัดจานขึ้นเสิร์ฟ หอมว่ะ
ข้าวผัดกระเทียมเหรอ
จัดจานในย่านนี้
ตัวมึงไงเจ้า
มาดิ เข้ามันฮักมึงกูใส่จาน
ใส่ใจได้ปะ
ใส่ตูด
เฮ้ย
หยอกหยอกหยอก
ไป
ใส่จาน
เอาทอดเบคอนให้มันกรอบๆไงไว้โรยข้างบน
จะโรยเป็นแผ่นอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวพอมันกรอบใช่ไหมแล้วก็แบบหั่นให้มันแบบซอยๆให้มันแบบ เล็กๆเลย
เนี่ยถ้าไม่มีพวกกูยังทำไม่ได้
เออว่ะ
ในการทอดเนี่ยแบบมายืนดูเนี่ย
ขอบคุณพวกมึงมากเลยนะเว้ย
อันนี้พวกกูก็มาช่วยมึงแบบ ด้วยใจเลยอ่ะ
ขอบคุณพวกมึงมากจริงๆเพื่อน
ซอยเหรอ
ซอยเหมือนกัน
โอ้ยประเด็นเลย
ไปแล้ว
แกล้งเรา
เจอกัน
แกล้งว่ะหาว่าเราไม่ช่วย
ว่าไฟมันแรงจัด
กระทะมันร้อนไหวเว้ย ว้าว
แล้วช่วงนี้น้ำมันแพงด้วยลิตรละแบบ ขึ้น
เนี่ยนะทำไมเราไม่ซื้อเบคอนมาทอดแล้วก็เติมรสวะ
ใช่ไหมอันนี้จะประหยัดกว่าอันนี้คือทุกคนเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะก็คือเอาน้ำมันจากเบคอนมาเจียวแล้วก็เอาไปใส่รถ
อิ่มท้องด้วยได้น้ำมัน
ถูกกว่าอี20อีก ก็ได้ breakfast แล้วก็ได้น้ำมันขับไปทำงานด้วยครับ เราก็พูดกันมาได้อย่างนี้รายการอะไรวะเนี่ย
กำไรมีแต่กำไร
อันนี้นี่คุณให้ทีมงานผัดหั่นนะ
อ๋อใช่ครับอันนี้คือผมเป็นเชฟใหญ่ เป็นกอร์ดอนแรมซี่
กอร์ดอนแรมน้อย
กอร์ดอนแรมน้อยใช่ก็จะกระตุกนิดนึงเวลาเล่นเกมภาพหนักๆใช่ครับใช่
นี่ทอดมันประมาณนี้เลยครับผม มันกรอบๆโอ้ นี่ กระเทียมไฟเลยกระเทียมไฟเลย
ก็ทำนะ
นี่กระเทียมนี่กระเทียมเนี่ยมาทอดก่อน
กระเทียมอ๋อ
ไอ้เหี้ยคุณรู้ ถ้วยนี้ ไม่รู้จะต้นหอมใส่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหหอมว่ะ
ไม่มีอะไร
มึงก็ส่งกันมาเลยเหรอ
ชงเลยมึงจะเล่นคนเดียวอ่ะก็แบบชงเองเล่นเอง
ก็รอนานแน่ไม่มีใครส่งมาเลย นี่แล้วก็กระเทียม แล้วก็ขึ้นเลย
อุ๊ยร้อนร้อน
จริงปะเนี่ย
จริง
น้ำมันหยดใส่นิ้วมัน
ใช่ พี่โกหกทำไม
โอ้ย
ร้อนร้อนบอกร้อนร้อนโกหกปะเนี่ย
จริงไหมเนี่ย
เออจริงปะเนี่ยพี่โกหกเพื่อนเหรอ
เรียบร้อยแล้วครับผมกับเมนูข้าวผัดกระเทียมให้คุณแทนชิมก่อนเลยเพราะว่าคุณแทนเป็นคน request มา
ได้เลยครับ ดูฮะ ความมันที่ข้างในตัวข้าวแล้วก็นี่ว่า เทส
อร่อย
ร้อน หยอกหยอกหยอก
<laughs> อร่อย
อร่อย
เป็นไงรสชาติ
ว่าข้าวผัดกระเทียมอะ รสชาติจริงๆมันจะไม่จัดเพราะว่าเราจะไม่ได้ใส่แบบเครื่องปรุงเยอะแยะมากมายก็มีพวกกระเทียมมาใช่มีโชยุแต่ที่ความอร่อยของมันเลยคือความหอมของน้ำมันเบคอนแล้วก็ที่กระเทียมเจียวลงไปอ่ะคือมันจะไปเคลือบข้าวอยู่แล้วมันก็จะหอมจริงๆปกติเขาก็จะไม่ได้มีเบคอนโรยเพราะเขาก็เหมือนเอาไปกินกับนู่นนี่นั่นแต่แบบเราชอบไงแล้วก็เอาเบคอนมา
เหมือนต้องกินแก้มมากกว่า อ๋อ อ๋ออ๋อ เออ เออ เออเราให้มันแบบกับมีแบบ texture มากขึ้นอะไรอย่างงี้
โรยใช่ แล้วมันหอมคือเบคอนที่เราได้ไปเจียวตรงนั้นมาแล้วแบบเหมือนกากหมูเจียวให้
อ๋อ อ๋อ บวกกันไปอีก เออบวกไปอีก
ใช่
ขอชิมหน่อยนะ
สุดยอด
มาอะไรนะ
ไปเลยไปเลย อือหือ
อืม
อร่อย
ร้อนใน
เออกินน้ำสิกินน้ำมาเยอะเว้ยโถไม่กิน
อร่อยเลยเหมือนที่แทนบอกเลยมันมีความเค็มของเบคอนเวลากินมันจะแบบ
ใช่
ติดขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็มีแบบ texture ที่มันกรอบๆของเบคอนมันนะบวกขึ้นมาจากข้าว
texture แล้วก็กลิ่นอ่ะแบบมันทำให้แบบ สุดยอด
อืม มันหอมแบบเหมือนยิ่งหอมยิ่งหอมมา
ที่เราเจียวแล้วที่เราโรยอีก
เฮ้ย อันเนี้ย
อืม
ชอบชอบ
ยังไม่โดนอันนี้ขอมาโดนคือกระเทียมแบบเวลาเจียวเป็นกริบๆเงี้ยมันจะแบบกรอบแล้วก็จะหอมหอมมาก
เอาเลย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 ครับ เออ อื
อืม
ม
อืม
อร่อย
ใช่
อ่ะ
ทำไม่ยากเลยนะที่ทำอ่ะ
ใช่
แค่ต้องดูไฟให้มันดีๆเรื่องทอดเรื่องอะไรเงี้ย
คือ ใช่เพราะว่าเรื่องไฟเนี่ยหลายๆอย่างมันจะทำให้แบบพังได้เลยอย่างกระเทียมเนี่ยคือถ้าเหลืองกว่านี้แบบจนไม่ไหม้อะมันจะขม
ใช่ อย่างนี้มันจะหอมกระเทียม
ใช่อย่างนี้มันจะหอมแล้วมันจะไม่ขม
เออ
หรืออย่างพวกเบคอนพวกอะไรเงี้ยถามว่าถ้ามันไหม้เกรียมไปกว่านี้มันก็แบบมันก็ไหม้อ่ะใช่
มันก็เออมันจะขมเลยอ่ะทุกอย่างจะกลายเป็นขมไปหมดเลยต้องดูไฟให้ดีข้าวด้วยข้าวถ้าไฟแรงไปก็จะไหม้ผมก็เลยตอนที่ผมผัดอ่ะไฟมันแรงมากเลยต้องรีบผัดรีบผัดรีบผัด
ใช่ ใช่
ก็ประมาณนี้แหละข้าวผัดกระเทียม
ก็วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จครับ
ยอดเยี่ยม
เดี๋ยวแวะมาให้ทำให้กินบ่อยๆแวะมาเป็นอาหารตามสั่งเลย
<laughs> โจ้เป็นไง
สุดยอดสุดยอด
กระเทียมไอ้ข้าวผัดกระเทียมสุดยอด
มึงเนี่ยสุดยอด ทำอาหารแล้วสุดยอดทำคนเดียวแหละ
ก็จบกันไปที่แค่นี้นะครับกับ EP นี้ข้าวผัดกระเทียมโดยพวกเราเสี่ยงcookตอนหน้าเราจะทำอะไรหรือจะพาที่ไหนก็คอยติดตามชมกันไว้นะครับกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์กดอะไร
กดทุกอย่างที่อยากจะกด เพื่อติดตามเราแต่อย่ากด dislike ก็พอ
ไม่ว่า
หรืออยากให้ทำอะไรก็บอก
แนะนำได้
แล้วเราจะทำ
อยากให้เราพาไปไหนไม่ทำ
ไม่ทำดูก่อนแบบขอปลาวาฬผัดทอดกระเทียมเนี่ยก็แบบ
ว่าแล้ว อ่า
ปัญญา
คงทำให้ได้หรอก
จากกันไปแค่นี้กดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับผม
นะครับก็ EP หน้าทำอะไรก็
ติดตามไว้
นั่นแหละ
ทำอะไรพี่น่าทำอะไร
ทำใจอ่ะ อกหัก
เศร้าเนี่ยไม่เป็นไรนะเพื่อน อ่ะตัดจบดีกว่า
เดี๋ยวมันจบอย่างเงี้ยมันจบอย่างเงี้ยวะ มันอยู่ดีจบอย่างเงี้ย